มาแล้วมาแล้วอ้อยมาแล้ว อือหือเยอะมาก
สวัสดีทุกคนนะครับ ผมดังนะครับผม เอ่อในวันนี้นะครับ ผมก็ได้มา อยู่ในไร่ของผมนี่เลยไม่ได้ไปไหนนะครับผม เอ่อในวันนี้เนี่ย ผมก็เออจะมาทำเออเครื่องเออคั้นน้ำอ้อยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย อ้อยไร่ของผมเนี่ยมี ค่อนข้างเยอะแล้วก็ กินไม่หมดนะครับผมผมก็เลยกะว่าเออจะมาทำเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับเพื่อจะเอาน้ำอ้อยเนี่ยไปเออ ไปกวนให้เป็นน้ำตาลนะครับผม เพื่อจะได้เก็บเออไว้กินในระยะยาวนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ฝนตกเอออีกแล้วนะครับผม ตกทุกวันเลย ตกมาได้เป็นอาทิตย์แล้วนะผมก็ยังไม่หยุดเลย เดี๋ยวผมก็จะไปทำเลยนะผมเพราะว่า ผมก็ได้หาไม้ที่เออท่อนค่อนข้างค่อนข้างใหญ่นะผมมาแล้วนะผม เออเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าหน้าตาเนี่ยมันเป็นยังไงนะผมไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่ผมไปหามา เป็นไม้ที่แบบล้มในหลายปีแล้ว แล้วก็ผมคิดว่ามันจะมีความใหญ่ เออในการเนี่ยทำเป็นเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับผม เอ่อตอนนี้เนี่ยผมพูดเอ่อสภาพเอ่อเครื่องของเครื่องคั้นน้ำอ้อยเนี่ยผมว่า ผมน่าจะยังพูดให้เข้าใจไม่ได้เดี๋ยวต้องทำให้ดูนะครับว่า หน้าตาของมันจะออกเป็นยังไงนะครับผมมันเป็นเครื่องคั้นน้ำอ้อยแบบโบราณเลย เออใช้ไม้ล้วนๆเลยนะครับผมไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลย เดี๋ยวผมก็จะต้องตัดเออตรงนี้ก็ออกออกก่อน แล้วก็เปิดหน้าไม้ตรงนี้ออกมา แล้วก็จะใช้เออ เสี้ยวหรือว่าเสี้ยวเนี่ยในการเออ แทง เออเหมือนเป็นร่องนะผมให้น้ำอ้อยเนี่ยไหลลงมาเออใส่แก้วหรือว่าใส่ถ้วยนะผมเดี๋ยวเราทำกันเลย เพื่อจะได้ดู เออ ว่ามันออกเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะ เออ เลื่อยมา พอแล้วแหละ ผมก็น่าจะใช้มีดเนี่ยในการ เออเปิด ไม้นี่ออกไปนะครับผม บรรยากาศแบบนี้ร้อนมาก โอ้ตอนนี้ผมก็เปิดน้ำไม้เสร็จแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้เปิดน้ำไม้เสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปผมก็จะเอา ตรงนี้เนี่ยทำเป็น เออ เป็นร่องนะครับผม แบบนี้นะครับผม แล้วก็เจาะรูตรงนี้ แล้วก็เอาไม้เสียบเข้าไปแล้วก็บีบแบบนี้นะครับผม ให้น้ำอ้อยไหลมาตรงนี้นะครับ โค้งง่ายๆอย่างนี้เลย ผมก็จะใช้เนี่ยแซะให้มันเป็นร่องอย่างนี้นะครับผมเพื่อเวลาน้ำอ้อยเนี่ยมันจะได้ไหลลงไปข้างล่างนะครับผม อันนี้ก็ค่อนข้างคมนะครับมันก็เลย กินเนื้อไม้ดี ตอนนี้นะครับผมก็ได้ ทำไอ้เครื่องคั้นน้ำอ้อยเนี่ย เสร็จแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ที่เหลือก็อาจจะเก็บงานเล็กๆน้อยๆแล้วก็ อาจจะไปตัดไม้มาทำเป็นตัว หนีบนะครับผมแบบนี้เลย ผมใช้เวลาสร้าง เอ่อเครื่องคั้นน้ำอ้อยเนี่ย หลายชั่วโมงนะครับผม ผมมาแต่เช้า ทำจนรู้สึกว่ามือผมเนี่ยจะแตกแล้วนะครับผมมือด้านหมดแล้ว วันนี้ผมว่าคงต้องพอเท่านี้เลย แล้ววันหลังเนี่ยผมจะมาเก็บรายละเอียดแล้วก็ จะมาทำที่เออคั้นน้ำอ้อย แล้วก็จะมาคั้นอ้อยดูนะครับว่า เออคนโบราณเนี่ยเขา เออทำเครื่องแบบนี้เนี่ยคั้นน้ำอ้อยไว้กินแล้วก็ไว้ทำน้ำตาลนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันตอนเสร็จเลยนะผมว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้นะครับก็เป็น เช้าของอีกวันหนึ่งแล้วนะครับผม ผมก็ได้สร้างเจ้าเครื่องเออคั้นน้ำอ้อยเนี่ยเสร็จแล้ว แล้วก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับผม แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับผมเดี๋ยวเราไป ตัดอ้อยนั้นก่อนนะครับผมเพราะว่า อ้อยของผมเนี่ยมันก็มีหลายสายพันธุ์นะครับผมทั้งเขียวแล้วก็แดงเลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าอ้อยของผมเนี่ย มันล้มจะหมดหรือยัง เพราะว่าหลายวันแล้วนะครับที่ผมไม่ได้มาดู โอ้นี่ก็จะเป็นอ้อยของผมนะครับผมที่ผมปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกต้นอ้อยเออสายพันธุ์แดงนะครับผมนี่ ลำใหญ่มากแล้วก็ยาวมากเลยนะครับผม หน่อก็กำลังขึ้นเยอะเลย ผมปลูกไว้สองสายพันธุ์นะครับผม อันนี้คือสายพันธุ์แดง มัน โดนลมแบบว่า ลมสเปซสปาเนี่ยมันล้มไปล้มมาเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นพวกสายพันธุ์ เออเขียวนะครับผม มันก็เหมือนกันเลยล้มไปล้มมานะครับผม ปลูกไว้เยอะเลยตรงนู้นนะครับผม นี่ก็จะเป็นผัก สวยมาก ผมก็จะตัดพวกเออลำที่ใหญ่ๆนะครับผม เพื่อเอาไปคั้นนะครับผม ลมนี่มันตีไปตีมานี่อ้อยผมนี่ล้มไปล้มมาแบบไม่เป็นที่ไม่เป็นทางเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นอ้อย ลำนี้นี่กำลังดีนะครับผม โอ้สวยมาก แล้วก็จะตัดกันเลย เพื่อไปคั้นน้ำอ้อยกินนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ตัดอ้อยมาหลายท่อนแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะเพียงพอ ในการคั้นน้ำอ้อยให้ผมดื่มแล้วนะครับผม แล้วก็จะไปดูเครื่องคั้นน้ำอ้อยของผมกันนะครับว่าหน้าตาของมันจะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งมันก็อยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับผม นี่เลยเจอแล้วนะครับผม หน้าตาเครื่องคั้นน้ำอ้อยของผมเนี่ยมันอาจจะดูแบบโบราณโบราณนะครับผม ซึ่งมันก็เป็นเครื่องคั้นน้ำอ้อยแบบโบราณจริงๆนะครับผมนี่ ง่ายๆเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็น รูนะครับผมไว้เสียบไม้นะครับผม ไม้ก็คืออันนี้เลยนะครับผม เอาเสียบเสียบเข้าไปข้างในแล้วก็เอาอ้อยเนี่ยวางตรงนี้นะครับแล้วก็ บิบมันลงมาแบบนี้นะครับแล้วน้ำอ้อยก็จะไหลลงมาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมก็จะใส่แก้วไว้ข้างในนี้นะครับผมเพื่อน้ำอ้อยเนี่ยไหลลงมา สู่แก้วนะครับผม ผมก็ได้ทำความสะอาดเจ้าเครื่องเออเนี่ยเนี่ยเสร็จแล้วนะผมก็คิดว่าสะอาดมากแล้ว ที่จริงเนี่ยผมจะเอาไอ้เครื่องเออคั้นน้ำอ้อยของผมเนี่ย เออ
ปักไว้ในดินนะครับแต่ว่า ถ้าเราปักไว้เนี่ยมันเตี้ยเกินไปนะผมมันไม่สะดวกในการคั้นน้ำอ้อยนะผมก็เลยเอามัดกับต้นไม้แบบนี้เลย มัดหลายเส้นแบบนี้นะผมมันจะได้แน่นๆเพราะเวลาเราใช้แรงบีบเนี่ย มันจะได้แบบไม่ขยับนะครับผม นั่นแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปทดลองคั้นกันเลยนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องไปปอกเปลือกอ้อยกันก่อนนะครับเพราะว่า อ้อยพวกนี้ถ้าเราไม่ปอกเปลือกเนี่ยมันจะมี ความสกปรกตรงเปลือกของมันนะครับผม เวลาเราคั้นออกมาเนี่ยน้ำอ้อยก็จะออกเป็นสีดำๆไม่เป็นสีเขียวหรือสีเหลืองนะผมมันไม่ค่อยน่าดื่มเท่าไหร่ เราก็จะไปปอกเปลือกก่อนแล้วก็เอามาคั้นดูนะครับว่าเจ้าเครื่องผมเนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริงไหม แล้วก็มันเนี่ย จะสามารถคั้นน้ำอ้อยออกมาให้แบบเออน่ากินหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวไปกันเลยนะครับผม ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะ ปอกเปลือกอ้อยเนี่ย พอแล้วแหละ ผมก็จะลองคั้นเลยนะครับว่ามันจะคั้นได้ไหม แค่ที่ผมลองมันก็ได้นะครับผม แล้วก็มันออกมาเยอะด้วยน้ำอ้อยนะครับผม อืม ว้า ผมก็จะเอาไม้เนี่ยเสียบเข้าไปอย่างนี้เลย มันก็เอาอ้อยแบบนี้นะครับผม อ๋อ อ้อยนี้ใหญ่ไปหน่อยนึง แต่ก็ใหญ่ได้แหละ โอ้ไหลมาแล้วไหลมาแล้วไหลมาแล้ว ว้าว โอ้ ไม่เข้าแก้วเลย อืมสุดยอด ที่จริงเนี่ยผมว่า โอ้ จริงๆผมว่าถ้าเรามาคั้นแบบสองคนน่าจะดีกว่าหนึ่งคนนะเพราะว่า มันจะได้จับอ้อให้ด้วยนะครับผม อ๋อ โอ้ เอ้ย อือ โอ้ไหลมาแล้วไหลมาแล้วมาแล้ว เออแบบนี้แหละเยี่ยม แล้วเราก็จะค้ำเอง เราก็จะเอาพวกนี้เนี่ยมา คั้นอีกทีหนึ่งนะเพราะว่า ยังเหลือน้ำอ้อยอยู่ เอ้ยตรงๆหน่อยสิลูกพี่ โอ้ ไหลเยอะมาก เจ้า โย่ โย่ อืม ผมเปลี่ยนวิธีละเอาอ้อยตัดเป็นชิ้นเล็กๆดีกว่า แล้วค่อยบีบดีกว่ามันจะได้ เออ จับได้แบบสบายๆอืมมาแล้วมาแล้วอ้อยมาแล้ว อืมเยอะมากอ่ะ อือหือ อือหือ น้ำแตกกระจาย ย่อ โอ้ ผมน่าจะหั่นไอ้พวกอ้อยนี่ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ เพราะว่าเวลาเราบีบคนเดียวแบบนี้มันจะได้ ไม่ต้องจับนู่นจับนี่เยอะ จริงเครื่องพวกนี้เนี่ยมันเหมาะกับการทำสองคนนะครับไม่ใช่คนเดียวแต่ว่า ผมมาคนเดียวผมก็เลยรู้สึกว่าทำไม่ค่อย ดีเท่าไหร่เลย อ่าสักหน่อยนึง นี่ ย่อ ย่อ โอ้ย หวานมาก ตอนนี้ผมก็ได้คั้นน้ำอ้อยเนาะได้มาหนึ่งแก้วแล้ว อ้อยที่ผมคั้นวันนี้เนี่ยมันจะเป็นสองสายพันธุ์ก็คือสีแดงแล้วก็สีเขียว เออพันธุ์ที่สีเขียวเนี่ยมันจะหวานกว่าพันธุ์สีแดงเยอะเลย เราต้องเอาผสมกันนะไม่งั้นนี่เราดื่มไม่ได้นะผม ไอพันธุ์สีแดงเนี่ยมันจะออกมีรสชาติแบบว่า หวานหวานออกเค็มๆนะครับผมแต่ว่าไอพันธุ์สีเขียวเนี่ยหวานแบบหวานเจี๊ยบเลย โอ้ จริงๆเนี่ยเครื่องคั้นน้ำอ้อยแบบนี้นะครับต้องใช้คนเนี่ยถึงสองถึงสามคนเลยเพราะว่าเออจะได้ช่วยกันเออในการเออคั้นน้ำอ้อยนะผมเพราะว่าอีกคนนึงก็ต้องใช้แรงในการบีบแล้วก็อีกคนนึงก็ต้องเออเออพยายามเนี่ย แหย่พวกอ้อยเนี่ยลงไปในร่องนะครับผมเพื่อคนที่บีบเนี่ยจะได้บีบไวนะครับผมแล้วก็ จะได้แบบว่าเออน้ำอ้อยเนี่ยจะได้ไม่ต้องไหลออกไปเยอะนะผมผมรู้สึกว่าวันนี้ผมมา เออบีบ คั้นน้ำอ้อยแบบนี้เนี่ย รู้สึกว่าน้ำอ้อยที่มันมาเนี่ยมันออกไหลเยอะกว่าเออไหลเข้ามาในแก้วของผมเยอะเลยนะครับผม ก็รู้สึกว่าเดี๋ยววันหลังน่าจะบอกแม่มาช่วยคั้นนะผมเพื่อเอาไปทำเป็นน้ำตาลนะครับผมวันนี้ก็เลย ได้มาไม่ค่อยเยอะนะผมแต่ว่าก็ถือว่าโอเค โอ้น้ำอ้อยสดแบบนี้นี่ผมเพิ่งจะเคยกินนะผมเคยซื้อแบบกินแต่ว่ารู้สึกว่ามัน ไม่ใช่แบบเหมือนที่เรามาคั้นเองแบบนี้นะครับผม โอเคครับผมในคลิปนี้ก็คงต้องจบเท่านี้เลยเพราะว่า ผมก็จะมาสร้างแค่เออเครื่องคั้นน้ำอ้อยโบราณแบบนี้นะผมเพื่อคั้นน้ำอ้อยเออไว้ใช้งานในระยะยาวนะผมไม่ใช่ว่าเอ้ยผมทำเสร็จแล้วผมทิ้งผมจะเก็บไว้ใช้ในงานในระยะยาวนะผม ถ้าใครที่แบบว่าเออสนใจนะครับก็ลองไป ทำดูได้นะผม ง่ายๆนะผมไม่ใช่ยากเลย แต่ว่าอาจจะใช้เวลาในการทำนานหน่อยถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยนะครับผม โอเคผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูจนจบนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคนนะครับผม